สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เรามาอ่าน manga เรื่องมเหสีหลงยินดีให้บริการค่ะ ตอนที่ห้านะคะ ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็เก็บสิ่งนี้ได้พะยะค่ะ มเหสีหลงยินดีให้บริการค่ะตอนที่ห้าใช้อันนี้สื่อสารกับทีมงานเหรอคะหงุดหงิดโว้ยพระมเหสี ดูเหมือนว่าสิ่งนี้คือก้อนหินที่เชื่อมโยงประเทศนี้กับสถานที่ที่พระมเหสีเคยอยู่นะพะยะค่ะ ค่ะ อะไรกัน ทำอย่างกับเป็นเรื่องจริงเลย อะ อยู่ไหนนะกล้อง ถึงแล้วพะยะค่ะพระมเหสี พระมเหสีเสด็จมาถึงแล้วครับ ถ้าเช่นนั้นกระหม่อมขอตัวกลับไปก่อนนะพะยะค่ะ ตอนเย็นวันนี้มีงานเลี้ยงนะ รบกวนช่วยเตรียมตัวด้วยครับ อะ คือว่า จริงสิพระมเหสี กระหม่อมมีชื่อว่าซวนหุนนะพะยะค่ะ เป็นที่ปรึกษาของเมืองโชพะยะค่ะ เชิญเรียกได้ตามสบายเลยนะพะยะค่ะ อะ เดี๋ยวสิ พระมเหสีหม่อมฉันจะเตรียมชุดให้เปลี่ยนนะเพคะ ไม่ว่ายังไงมันก็แปลก ไม่ว่าจะหายังไงก็ไม่เห็นกล้องเลยแม้แต่เงา พวกผู้คนก็แปลกๆ ดูเหมือนจะพูดไปเรื่อย แต่มันก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องจริงที่ไม่ปรุงแต่ง โทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว บรรยากาศที่ล้อมรอบตัวฉันก็ต่างจากปกติ รู้สึกว่าทุกอย่างมันแปลกไปหมด ยอมรับไม่ได้ ไม่อยากยอมรับ แต่ที่นี่เหมือนเป็นโลกอื่นเลย สวัสดีเพคะพระมเหสี หม่อมฉันมาจากตระกูลอกที่รับใช้พระมเหสีรุ่นต่อรุ่น ชื่อชางอาเพคะ หม่อมฉันเฝ้ารอแต่ให้วันนี้มาถึงเพคะ ท่านแม่ของท่านแม่ ท่านยายของท่านยาย ไปจนถึงท่านแม่ของพวกท่านก็ได้รับใช้พระมเหสีแห่งเมืองโชกันมาทั้งหมดเพคะ ในฐานะหัวหน้านางในที่อยู่ใกล้ชิดที่สุดเพคะ เพราะสงครามเมืองจีนหม่อมฉันคิดว่าจะไม่มีโอกาสของหม่อมฉันอีก จึงเคยหมดหวังตั้งแต่นั้น มันอะไรกัน แต่การที่ได้รับใช้พระมเหสีที่งดงามอย่างไม่มีที่ติเช่นนี้ ช่างน่าตื่นเต้นที่มีความสุขมากเลยค่ะ เออฮ่าฮ่าอย่างนั้นเหรอคะ เอาล่ะ เริ่มการเปลี่ยนชุดกันเถอะค่ะ ยังเตรียมตัวไม่เสร็จอีกหรือ ธิดาเทพที่หิวน่ากลัวนะ กำลังเสด็จออกมาพะยะค่ะ พระมเหสีเสด็จแล้วพะยะค่ะ เหมาะดีนี่ ขอพระทัยเพคะฝ่าบาท โถ อย่างนี้ก็คงต้องเล่นตามน้ำแล้วค่อยหนี เสด็จมาด้วยเรื่องอันใดในสถานที่ต่ำต้อยเช่นนี้หรือเพคะฝ่าบาท ต่ำต้อย พวกคนที่นี่ไม่รู้จักคำว่าต่ำต้อยเหรอ การที่ท่านเสด็จมาถึงสถานที่ซอมซ่อแห่งนี้ หม่อมฉันซาบซึ้งใจ ซอมซ่อ ใครเป็นหัวหน้านางในของที่แห่งนี้ ม หม่อมฉันเพคะฝ่าบาท ขอประทานอภัยอย่างยิ่งเพคะ หม่อมฉันดูแลรับใช้อย่างเต็มที่แล้ว หุบปาก ข้าเคยเน้นย้ำเช่นนั้นแล้ว แต่กลับทำให้คำว่าต่ำต้อยออกมาจากปากพระมเหสีได้ จงชดใช้ด้วยชีวิต ฝ่าบาทนี่มันอะไรกัน ข้าอับอายต่อพระมเหสียิ่งนัก แต่ว่าความเมตตาก็ไม่ได้มีให้ผู้คนที่ทำให้ศักดิ์ศรีแห่งเมืองโชพังทลายลงเช่นนั้น ข้าล้อเล่นแรงไปแล้วนะเพคะฝ่าบาท ข้าไม่ได้ล้อเล่น ฮึบ ประเทศแปลกๆ จักรพรรดิแปลกๆ ผ่านไปไม่ถึงสามสิบนาทีหลังจากที่ตั้งใจว่าไม่ว่ายังไงก็ตาม ก็จะตั้งสติและใช้ชีวิตอย่างมีไหวพริบแล้วค่อยกลับบ้าน ในตอนนั้นฉันเสียจูบแรกในชีวิตไป ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องมเหสีหลงยุคยินดีให้บริการตอนที่ ห้า ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ